ตอนที่34เขิน ผมหลับสนิททั้งคืน มารู้สึกตัวอีกทีก็น่าจะใกล้เวลาเช้าเต็มที เพราะได้ยินสรรพสัตว์เริ่มส่งเสียงดัง ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นแต่ก็มีแสงสว่างจางๆทำให้พอจะเห็นภาพต่างๆรอบกาย แล้วอยู่ๆผมก็รู้สึกว่ามีริมฝีปากนุ่มๆมาแตะที่ข้างหูเบาๆ
ที่รักคะ ใกล้จะเช้าแล้ว ช่วยเติมรักให้สมกับที่ฉันรอคอยอีกครั้งได้ไหมคะ
ทันทีที่สิ้นเสียงของเธอ ผมก็เริ่มกระบวนการทุกอย่างที่ทำมาเมื่อคืน ผิดกันตรงที่เช้านี้ผมได้รับอรรถรสทางสายตาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทาง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจยามเช้า แสงอ่อนๆก็เริ่มสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ผมเห็นภาพของโคฮารุที่กำลังนอนอยู่ข้างๆได้ชัดเจน ผมกลับมาคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมอีกครั้ง ผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างผมคนนี้มีเพียงคำว่านางฟ้าเท่านั้น ที่จะใช้เรียกความเป็นเธอ ถึงตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมานิดๆแล้วว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มันจะกลายเป็นเพียงแค่ความฝัน ถึงตอนนี้เธอจะนอนกอดผมเอาไว้แน่น เรารีบแต่งตัวเพื่อออกไปข้างนอกกันดีไหม เริ่มสายแล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่ของคุณจะว่าเอา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พ่อกับแม่รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในเช้าวันนี้
คุณบอกท่านด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นว่าตอนนี้มันค่อนข้างสายและคิดว่าคุณโยชิดะกับซูด้าคงจะตื่นกันนานแล้ว จึงค่อยๆลุกขึ้นใส่เสื้อผ้าค่อยๆเลื่อนประตูห้องออกมาอย่างแผ่วเบา และเดินย่องๆเมื่อมาถึงห้องโถง ก็เป็นอย่างที่คาดไว้ โยชิดะนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร ส่วนซูด้าก็กำลังง่วนอยู่กับการปรุงอาหารเช้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะ นอนหลับสบายกันไหมคะ
อรุณสวัสดิ์ ครับ หลับสบายครับ อรุณสวัสดิ์ครับคุณโยชิดะ
เป็นยังไงบ้างลูกสาวฉัน
ผมดีครับ
แค่ดีเองเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ วิเศษที่สุดเลยครับ ผมคิดว่าผมคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง ถึงจะชินกับทัศนคติเรื่องเพศของคนที่นี่ ผมรู้สึกว่าผมอายที่สุดในชีวิต ผมไม่เคยเจอสถานการณ์อะไรอย่างนี้มาก่อน ผมไม่รู้จะทำตัวอย่างไร ได้แต่ยิ้มเจือนๆแล้วรีบเดินผ่านซูด้าเพื่อไปนั่งที่โต๊ะกับโยชิดะ ผมคิดว่าหัวข้อการสนทนาในเช้าวันนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องนี้ ผมจึงพยายามคิดหัวข้อเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นทันที บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงญี่ปุ่นหลังเดียวในโลกคู่ขนานเลยไหมครับ
อืม
โยชิดะเขาเอานิ้วแตะที่ขมับเหมือนส่งกระแสจิตออกไปสำรวจ
เท่าที่ดูมีแค่สองหลังนะ อีกหลังหนึ่งจะเป็นแนวผสมผสานความเป็นญี่ปุ่น แต่ของฉันเป็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลย
แสดงว่ามีคนญี่ปุ่นเข้ามาที่โลกนี้ได้แค่สองคนอย่างนั้นเหรอครับ
ในประวัติศาสตร์มีคนญี่ปุ่นเข้ามาที่โลกนี้ได้หลายคน แต่ส่วนใหญ่ก็สร้างบ้านแบบของคนที่นี่ ไม่ได้เอาวิธีการของญี่ปุ่นมาสร้าง พอดีพ่อของฉันเป็นช่างสร้างบ้าน และฉันก็เคยศึกษาวิธีการสร้างบ้านแบบนี้มาจากท่าน
รวมทั้งวัฒนธรรมดื่มชานี้ด้วยใช่ไหมครับ
คิดว่าไม่นะ คนที่นี่นิยมดื่มชากันอยู่แล้ว และชาของที่นี่ก็มีรสชาติเยี่ยม แบบหาที่ไหนไม่ได้ในโลกไกอาของเราเลย เธอลองชิมดูสิ
ผมบรรจงยกถ้วยน้ำชาที่ปั้นด้วยดินเผาขึ้นมาดมดูก่อนที่จะจิบช้าๆ ทันทีที่แก้วชาใกล้จมูก ผมก็รู้สึกได้ถึงความหอมประดุจกลิ่นของดอกไม้ป่า และเมื่อลิ้นสัมผัสกับน้ำชา รสชาติที่ได้มันมีความละมุนละไม เหมือนได้ดื่มเครื่องดื่มที่ผ่านกรรมวิธีการปรุงมาอย่างดี ทั้งๆที่เป็นแค่น้ำชาใสๆ กลิ่นและรสชาติเยี่ยมมากๆ อย่างที่คุณว่าจริงๆครับ ขนาดผมไม่ได้เป็นคนนิยมดื่มชานะ ผมยังรู้สึกขนาดนี้ นี่ถ้าผมได้ลองดื่มชาแบบนี้ตั้งแต่แรก ผมคงติดชามากกว่ากาแฟแน่นอน
นี่แค่สายพันธุ์เดียวนะ ที่นี่มีชาให้เธอเลือกชิมเป็นร้อยๆชนิด ฉันเองยังดื่มไม่ครบทุกชนิดเลย ถ้านักดื่มชาที่ญี่ปุ่นมาที่นี่ คงจะเป็นสวรรค์ของพวกเขาเลยล่ะ
ทำไมคนถึงนิยมดื่มชากันครับ
ในใบไม้ทุกๆใบ นอกจากจะให้รสที่แตกต่างกันแล้ว ยังมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันอีกด้วย ที่จริงใบไม้แทบทุกชนิดสามารถนำมาทำชาได้ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ เมื่อนำมาทำแล้วรสชาติมันจะไม่ดี ขมบ้าง ฝาดบ้าง เปรี้ยวบ้าง แล้วแต่คุณสมบัติของมัน หรือบางชนิดก็ต้องนำมาผ่านกรรมวิธีที่ซับซ้อน ถึงจะได้คุณสมบัติ รสชาติและกลิ่นที่ดี คุณสมบัติที่ว่านี้เป็นสิ่งที่มีใครบางคนกำหนดขึ้นมา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเวลาที่คนบนดาวโลกไกอาของเรานั้นป่วย เราต้องการรักษาโรคเหล่านั้นด้วยสมุนไพร คนที่มีความรู้เรื่องนี้เขาก็จะคัดเลือกใบไม้ที่มีคุณสมบัติรักษาโรคนั้นๆขึ้นมา ใบไม้หนึ่งชนิดสามารถรักษาอาการได้หนึ่งหรือสองอย่าง และเมื่อนำมันมาผสมกับอีกหนึ่งชนิดก็อาจจะสามารถรักษาโรคได้อีกหนึ่งอย่าง ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของมัน ที่จริงจะเรียกว่าการรักษาก็คงจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ น่าจะเรียกว่าเป็นการปรับการทำงานให้อวัยวะส่วนนั้นๆ กลับมาทำงานได้ปกติเหมือนเดิมมากกว่า
มันอาจจะเป็นความบังเอิญที่ใบไม้เหล่านั้นมีคุณสมบัติของมันอยู่แล้ว และพวกเราก็ไปค้นพบว่ามันสามารถรักษาเราได้ก็ได้นะครับ
ไม่มีความบังเอิญ วันหนึ่ง เธอจะต้องเป็นคนอธิบายเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ครับผม
ได้เวลาอาหารเช้าพอดีเลยลูกรัก
อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ อรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อ
เป็นไงบ้างจ้าลูก
เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะแม่
แม่ยินดีด้วยนะที่ลูกมีความสุข แล้วก็ขอบคุณคุณทิมด้วยนะคะ ที่มอบความสุขนี้ให้กับลูกสาวของฉัน อ่ะ อาหารเช้าพร้อมแล้วนะคะทุกคน
ซูด้าพูดจบก็ตักซุปร้อนๆมาเสิร์ฟพวกเราทันที ทุกคนดูจะรู้สึกชื่นมื่น มีความสุขกันเป็นพิเศษในเช้าวันนี้ มีแต่ผมเท่านั้นที่ยังอึดอัดพูดอะไรไม่ค่อยออก ได้แต่แสร้งยิ้มไปกับเรื่องที่พวกเขาสนทนากัน ผมยังรู้สึกตัวเองนั้นแปลกแยกจากคนที่นี่อยู่มาก ทั้งที่ผมนั้นเข้าใจความเป็นไปต่างๆมากพอสมควรแล้ว คงต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะเลยทีเดียว